ครับวันนี้ก็มาทดสอบสนามจริงแล้วนะครับ วันนี้ ก็เขาจะวางกรวยเป็น ตามรูปรถเดินครับ อันนี้เขาเดินเป็นวงกลมก่อนเหรอ เขาจะวางกรวยให้เราเดินเอาใช่ไหม แค่นี้นะ โอ้ ก็จะเอารถไมคโครวาดแบบไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะเอากรวยไปวางตาม จุดต่าง
นำตลอดนะ
ๆมา คนละอันสองอัน นี่ครับ เดี๋ยวเอากรวย
ไปแจกแล้วนะเอาเผื่อตัวเองเดินด้วย ดูถ้ามันโดนนะ เอาไปชนแค่ต่อแล้วก็สุกใช่ไหม
นี่นะครับ
ไอเอาแค่นี้แล้วไอ้ตัวนั้นมันเดี๋ยวเอาแค่นี้
ทดสอบสนามจริงเหมือนสอบใบขับขี่แล้วครับตอนนี้
แต่ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยวางกัน
ก็ จะเอาทราย เป็นการทดลอง นี่นะครับ
ตรงมุมอ่ะตรงมุมช่วงบิดตัวเนี่ยเราอย่าไปใส่ตรงมุมอย่างนั้นอย่าไปใส่ เวลาบิดตัวแล้วเดี๋ยวมันจะปัก
ไม่ต้องใส่นะ
ตรง
เฮ้ยเล็งงานนี้ด้วย
มุมหักศอก
ตรงไหนอีกอะ
ตรงนี้ไม่ต้องใส่ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้อง บิดตัวเอาหน้าเดินกลับมาเหมือนพี่ทำเมื่อกี้อ่ะ
อืมครับ แล้วตรงไหนอีกพี่
เอาใส่ตรงนี้
ตรงนี้
ใส่นี่มันใส่มุมนี้เลย ใส่ห่างๆเลยนะตรงนั้นอ่ะตรงนั้น ตรงไหน แล้วก็ปิดหัวเลย
ตรงนี้เหรอ
แล้วก็ฝั่งนี้ เอาฝั่งนี้ นี่โน้ตมานี่
ตรงนี้ใส่ไหมเนี่ย
ไม่ใส่เดี๋ยวมันต้องม้วนกลับลำอ่ะเอาหน้าเดินเหมือนเดิม
ก็ต้องขยับมานี่หน่อยก็ได้
ได้
ครับวางกรวย ตามรูปครับ
ฟังก่อน
ฟังเวลาขับนะ ตอนนี้ขับเดินขับเดินขับเวลาเดินอ่ะ หน้ารถต้องอยู่อย่างนี้นะ เดินตามกลวย
ต้องล้อนำอยู่ข้างหน้าเนาะ
เดินตามกลวยเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินหักเลี้ยวเข้ามานี่ชนแค่นี้ปุ๊บแล้วก็ถอยหลังแล้วก็หมุน
หมุน
ให้ล้อนำอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิมแล้วก็เดินกลับไปแล้วก็พอมาถึงตรงเนี้ยล้อนำก็จะหักเข้าชนกองแล้วก็ตักกองย้ายไปไว้ทางโน้น
ครับ อ๋อเอาล้อนำไปหน้านู่นหักไปนู่น
ใช่
แล้วก็ตักหินคุกไปไว้นู่น
เดี๋ยวเวลามันตรวจสภาพรถเสร็จแล้วอ่ะพอตรวจขั้นตอนเสร็จแล้วปุ๊บพอขึ้นในเก๋งอยู่ในขั้นตอนการตรวจการเดินไปทำงาน
ครับ
เดินตามนี้เอาล้อนำเดิน ไปเสร็จไปละ เดินมาเรื่อยๆ เดินตามกลวยแล้วนะ ติ้งแล้วก็เดี๋ยวเอากลวยไปตั้งล็อก ที่จะย้ายกองด้วย
ได้ แล้ว
เดินมานี่นะ พยายามย้าย
อย่าพยายามอย่าให้โดนพวกนี้ใช่ไหม
บิดมันไม่โดนอยู่แล้ว เพราะพี่ยศแกเดินไปแล้ว มันไม่โดนอยู่แล้ว แต่เองต้องพยายามว่าไม่ให้โดน
เดินตามรอยพี่ยังไม่โดนหรอก
<laughs> หักคะแนน
แล้วก็พอมาถึงนี่ยังไม่ต้องหมุนรถนะยังไม่ต้องหมุนเอารถนำเราก็หมุนเข้ามานี่ก่อน รถนำมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ถอยหลัง
หยุด
ปุ๊บแล้วก็มาม้วน
คือมาก็หมุนไปนี่เลย
หมุนไปนี่เสร็จแล้ว
บิดแท็กไปนี่
แต่ตัวเนี้ย
แล้วก็ถอยมานี่คืน
คือขั้นตอนตรงเนี้ยมันคล้ายๆว่าเราจะหมุนสวนทางกัน เหมือนเราสับตรงเนี้ย
หมุนสองด้าน
อ๋อ
สองด้านก็คือให้มันหมุนกลับรถในที่แคบ
ครับ อ๋อครับ
ตรงนี้เหมือนเรากลับรถในที่แคบเราไม่ต้องการจะ เลี้ยวฝั่งเดียวอ่ะ
ฝั่งเดียวต้องเอา
แต่ตรงเนี้
แล้ว
เดียว
ยเราต้องเลี้ยวสองฝั่ง ก็คือมันจะหมุนสวนทางกันคือฝั่งโน้นมันก็จะถอยหลังไอ้ฝั่งนี้มันก็จะเดินหน้า
อืมครับ
ไปแท็กอ่ะพยายามดู
แล้ว
แล้วก็เดินกลับไป ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ล้อนำมันอยู่ข้างหน้าเหมือนตัวอย่างที่ว่า ถอยหลังไปอย่างนี้ปุ๊บละเองก็
ครับ
ม้วนให้ล้อนำขึ้นไปข้างหน้าแล้วก็เดินย้อนกลับไป
อ่ะ ต้องทำให้มันดูใหม่อีกรอบ
อ้าวให้ผมขับเองก็ได้
เอ้า
ได้
ขับรอบไง มันจะได้นั่น
เอา ทันเดี๋ยวเองดู
เอาแล้ว
แล้วก็ไปอย่างนี้
มีอะไรอีก
เดินย้อนกลับไปนี่อย่าเพิ่งติ้งอย่าเพิ่งนั่นหนู เดินย้อนกลับไปนี่ปุ๊บ พอมาถึงจุดตรงนี้เองก็หมุนรถเข้าไปหากองหินครกตรงนี้
ล้อนำใช่ไหมครับพี่ล้อนำไป
เอาล้อนำเข้า พอถึงนี่ปะล่ะเองก็หันรถเข้าไปชนนี่ ย้ายจากกองเนี้ย
เราต้องเดินให้พ้นกรวยนี้ใช่ไหม
ฮะ
หรือมันไม่เกี่ยวกัน
เนี่ยเองเห็นรอยไหม
คืออย่าให้โดนกลวย
อย่าให้โดนกรวยอ๋อรอยนี้เลย
เองทำยังไงก็ได้รถมันใหญ่ คือเองตักย้ายจากกองนี้ไปไว้ทางโน้น เสร็จ เดี๋ยวพี่จะล็อกกองตรงนี้ไว้ให้
ล็อกกลวย
เขาจะสามอ่ะ
ต้องตักเยอะแค่ไหนหมดแค่ไหนเนี่ย
หมดกอง
หมดเลย
หมดกองใช่ไหมให้เหลือน้อยที่สุด แล้วก็เอากลับคืนไหม
ฮะ
ไม่ใช่กอง ก็คือวัสดุอย่าให้มันเกินกลวย
อย่าให้เกินกรวย
ก็คือเขาตั้งไว้ให้แล้วห้ามเกิน
จุยอยู่กรวยติด
ไม่ใช่ขยับนี่พอ